สวัสดีครับ อยู่กับผมแอลกอฟลีโน่นะครับ วันนี้ผมมาเล่นใน Roblox map ที่ชื่อว่า Pressure นะครับ งั้นก็ไปเล่นกันเลย ดึงแจ้งหนึ่งแจ้งดึงแจ้งดึงดึงแจ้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 งดึงดึงแจ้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 ง ดึงดึงแจ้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 งดึงดึงแจ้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 งดึงดึงแจ้งเอาละ เปิดปุ่มอะไรอะ
You do not have the clearance to interact with
คุณไม่ได้รับ อ่ะอนุญาตให้ให้
Please step back.
กากากรุณาถอดหลัง ไม่เอาดีกว่า
Step back from the hatch.
โหลดหันหลังไป อย่าคิดมัน อะ เฮ้ย เดี๋ยว มันบัก มันบัก มันบักแป๊บนึง อันนี้ไงหายบักแล้ว เมื่อกี้มันเกิดบั๊กอะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้มันเกิดบั๊ก โถ่เอ้ย บั๊กนี้ทำให้ผมเสียเวลาไปเยอะเลย ไฟดับอีก จะรู้ไหมเนี่ย ว่าตัวมา มาไหม อันนี้เป็นฐานทัพใต้น้ำ โหมดนี้น่าจะมีความยากสูงพอสมควรเลยแหละ และก็ผมจะไม่ซื้อของของซานเซบาสเตียนนะ เพราะว่าผมไม่ ไม่น่าหาของเจอแหละ ให้เดา ถ้าเกิดเจองั้นก็ซื้อมาได้หนึ่งอย่างอะ เฮ้ย ใครอะเมื่อกี้อะ monster อีกแล้ว เสียงเหมือน โอ้ทำผมตกใจหมด ของจริง รอบนี้ของจริง ของจริง เมื่อกี้ของจริง เมื่อกี้ของจริงอะ ว้ายอย่าหัน อย่าหัน ห้ามหัน จนกว่าจะไปห้องใหม่ได้อะอุ้ย ยังใหม่ ต้องรีบไปละ อยู่ไหน นั่นไง โถเอ้ย ทำให้เราเสียเวลาตั้งเยอะ อย่าหัน ห้ามหันหลัง ห้ามหันหลังใส่หน้ามันไม่งั้น เดี๋ยวรีบหาการ์ด เย้ย อุ้ย เกือบ เกือบนะ ดีนะที่ ที่ ที่เลือดไม่ลดอะ ถ้าเกิดลดคือเจ๋งแน่ โอเค let's go เฮ้ย สองประตู ยูจะไปประตูไหน ใช่หรอ ใช่หรอ เออ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ยิ่งกว่าเดิมอีก ดีนะที่มีคนไทยมาช่วยผมอะ ไม่รู้ใคร เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า ว่าห้องนั้นอะ ผมอยากให้ Educator กลับมา ผมชอบมากอะ แปดเจ็ด ไม่รู้ว่าจะไปถึงห้องที่ห้าสิบหรือเปล่า แต่มันก็ยากอยู่อะ เก็บก่อน จะได้ซื้อของของเจ้าซานเซบาสเตียน เซบาสเตียนไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ซาน ถ้าเกิดเป็นซานก็จาก Gut and Black Powder เป็นชื่อด่าน โถ่เอ้ย ไม่ตลกเลยเมื่อกี้มันมาอีกแกตัวนั้นอะ มอนเตอร์ ผมไม่ตลกเลย ตัวนั้นอะ เออ ไม่ใช่ว่ามันตกนะ ใช่ไหม ไม่ใช่ เฮ้ย มันตัวมา มาแอบก่อน ใช่ประตูนู้นไหม เพื่อนเราหลงทาง เรามาผิดทางแล้วใส่ทางเชื่อมต่อนี้มาทำไมเนี่ย เจ้าของเกม อุ๊ย เอา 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 เออ มันนี่ของจริง อันนี้ของจริงอะ เออ ทำไงดี เอาล่ะ ท่านผู้ชมเราเกิดปัญหาคือเราดันหลงทาง เรามาห้องนี้เท่าไหร่เนี่ย เกม เฮ้ย มาประตูนี้เหรอ แล้วเพิ่งมาบอกใช่ไหม
Was it this time?
แล้วเพิ่งมาบอกใช่ไหมว่ามาประตูนี้นึกว่าไม่มา เคป แองเกอร์ ไม่ผมไม่เจอฟอกเกอร์สักที อันนี้น่าน่าจะเป็นลัชแหละ มาแทนลัชแหละ ให้เดา ไหนสิโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย